สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับ วันนี้ อยู่บนที่ GS นะครับ วันนี้จะเอารถไป ถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม นัดกับรุ่นพี่นะครับ ก็คือพี่ป๊อปเจ้าของรถผมนะครับ ไม่ใช่เจ้าของรถผม เจ้าของรถคันนี้ไว้นะครับ โอเค ไปกันครับ ขี่ GS ทีไรผมก็จะรู้สึกว่า โอ้ มันนุ่มสบายดีจังทุกครั้งเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม แล้วก็ด้วยความสูงนี่แหละครับ ที่ยังทำให้มองเห็นได้ไกลครับ <coughs> เวลาจะมุดอะไรก็ง่ายครับ คือง่ายด้วยการที่เรามองเห็นไกลนะครับ ช่วงล่างตอนนี้โดดหน่อยสิ อึ๋งไม่มีปัญหา โดดอีกรอบจึ๋ง โอ้ สบายดีจัง พูดถึงอะไร อ๋อ ช่วงล่างตอนนี้ผมเซตไว้ซอฟต์นะครับ ช่วงล่างข้างหลังนะครับ เพราะว่า ผมก็ชอบขี่นุ่มๆนะครับ ให้ช่วงล่างมันนุ่มๆ แต่ถ้าเกิดว่า เรา เดินทางไกลหรือออกทริปเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเซตไว้ที่แข็งขึ้นมาอีก step หนึ่งครับผม เพราะว่าอันนั้นก็เหมือนเราใช้ความเร็วสูงนะครับ ก็ความเร็วสูงกว่านี้ไม่ใช่ความเร็วสูง ใช้ความเร็วสูงกว่านี้ นะครับ ก็น่าจะเซตไว้แบบนั้น แล้วก็ preset ของช่วงล่างก็ตอนนี้ผมเซตเป็นขี่คนเดียวไม่มีสัมภาระนะครับ ก็ ว่ากันตามนั้นเลยครับ <laughs> นี่เลือกช่วงเวลากับพี่ป๊อปที่รถแถวบ้านผมก็จะไม่ติดมากนะครับ เส้นนี้นี่ช่วงเร่งด่วนช่วงติดนี่ติดจริงๆนะ ติดมากมากเลย ตอนนั้นผมไปทริปเหนือนะครับ ตอนนั้นขี่ NT 1,100 ผมออกจากบ้านประมาณสัก ตี 5ยังไม่6 โมงเช้าเลยนะครับ เส้นเนี้ย โอ้โหติดแบบรถหยุดนิ่งอ่ะ ผมแบบงงเลยอ่ะนี่ยังไม่6 โมงเช้าเลยนะ โหสุดๆจริงครับ อ๋อผมลืมบอกไปอัปเดตนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผม ลองถามทุกคนนะครับว่าทริปเหนือของผมเนี่ยอยากให้ผมขี่รถคันไหนไปนะครับ สรุปผมไปเช็คดูแล้วนะครับว่า คำตอบที่ได้คือ Honda Goldwing เยอะที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ทำเรื่องยืมรถ Honda Goldwing จากทางHonda Big Wing เรียบร้อยแล้วนะครับ จากทาง Honda นะครับก็เดี๋ยว อีกสัก อาทิตย์หนึ่งครับผมน่าจะไปรับรถได้ที่Big Wing เลียบทางด่วนครับผม ก็ดีเลยนะครับผมก็ ถือว่าผมโชคดีนะเพราะว่า Goldwing ก็เป็นรถที่ผมให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ขี่ได้ลองในการขี่ทางไกลด้วยเลยนะครับ ผมมีคลิป Goldwing นะครับแต่ว่าเป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่หรอกครับอันนั้นเป็นคลิปที่ผมไปยืมรถจากเพื่อนมานะครับผม เพื่อนผมขี่ Goldwing นะครับก็ไปยืมรถจากเขามาแล้วก็ เอามาขี่อยู่ทำคลิปอยู่2คลิปครับผม คลิปแรกนี้ด้วยความตื่นเต้นเนาะลองไปย้อนดูได้ครับผมส่วนคลิปที่2ก็มีความคุ้นเคยกับรถมากขึ้นแล้วครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเอาโกวิงไปขี่ทางไกลครับ ก็นี่แหละครับคราวนี้แหละมีโอกาสแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ขี่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วครับผม อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับ Fat Boy นะครับที่ผมบอกว่าขี่ 80-90 ไหวปะล่ะ คือผมพูดถึงตัวผมนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยขี่รถเล็กผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเยอะนะครับ ผมเคยขี่รถเล็ก110 ซีซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมี Super Cub 110นะครับ ก็ขี่ไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็ขี่อยู่ 70-90 นี่แหละครับ สิ่งที่ผมพูดในความเร็วแบบนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ผมพูดความเร็วนั้นสำหรับรถเล็กนะครับ ผมพูดในความเร็วนั้นสำหรับ Fat Boy นะครับ ซึ่งแน่นอนครับขี่รถเล็กมันสบายกว่าเยอะครับ แล้วมันก็เป็นความเร็วที่ดีแล้วล่ะสำหรับรถเล็กนะครับ แต่ที่พูดมันคนละกรณีกันนะครับคนละเคสกันก็อย่าเข้าใจผมผิดครับผม ไม่ได้วิ่งถนนนี้นานมาก มีอยู่ช่วงหนึ่งผมวิ่งถนนนี้เกือบทุกวันนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นผมถ่ายละครแล้วก็ location หลักผมอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทุกวันเลยครับ รวมถึงคัน GS รุ่นนี้ที่ผมเคยมีด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ขี่ GS มาถ่ายละครที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพ R1200 GS ของผมสมัย 10 กว่าปีที่แล้วให้ดูครับ ตอนที่ผมขี่นะครับบังเอิญผมไปรื้อรูปเก่าๆมาครับผมเคยลงไว้ใน Facebook นะครับ ก็ไปเอาจาก Facebook มาครับเดี๋ยวเอามาลงให้ดูท้ายคลิปครับผม รถผมก็สีนี้นะครับ สีดำเหมือนพี่ป๊อปนี่แหละครับแต่ว่า ด้วยความที่ผมชอบสีแดงนะครับผมก็ สั่ง fairing ให้ทางศูนย์นะครับสั่ง fairing มาให้ผมเป็นชุดสีนะครับที่เป็นสีแดงครับก็เอาสีดำออกครับแล้วก็ เอา fairing สีแดงใส่นะครับซึ่งจริงๆรถดั้งเดิมคือสีดำเหมือนพี่ป๊อปเหมือนคันนี้แหละครับผม แถวนี้แบบเปลี่ยนไปจนแบบผมแบบจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมไม่ได้วิ่งเส้นนี้นานมากครับ พอมีรถไฟฟ้าอยู่บนหัวนี่งงเลยครับ ภาพที่คุ้นเคยของบริเวณนี้หายไปหมดเลย <laughs> โอเค มันพาเราทะลุมาครับ ทะลุหมู่บ้านเมื่อกี้มา นี่นะครับชื่ออู่ทาร์ตโมโตราด BMW นะครับ อีก200 เมตรอยู่ข้างหน้าซ้ายมือ หลายคนพูดถึงอู่นี้ว่าดีนะครับ ใคร ที่เพิ่งมาเล่น GS หรือว่ายังหาอู่นอกไม่ได้ก็ ลองมาใช้บริการที่นี่ดูนะครับ อยู่ตรงไหนวะนะ นี่เหรอ ใช่แล้วแหละ พี่ป๊าสวัสดี
นี่ครับผม
ครับ
ก็เช็คทั่วไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนไป
อ๋อแล้วพี่จะเปลี่ยนไอ้นี่ไหมยกเยื้องอ่ะจะใส่ไหม อยู่ในเนี้ยเนี่ย อุปกรณ์น่าจะไหลอยู่ในกล่องนี้
มันต้องต่อสายเบ ตอนนั้นผมถามพี่อาร์ตบอกว่าซื้อ Shopee มาได้เลย ยกนิดนึงไม่ต้องต่อเขาบอกเงี้ย น็อต ต่อยกเดียว ก็ มันมีอะไรอ่ะก็เปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง ครั้งสุดท้ายที่ดู
โอเคเดี๋ยวเจอกันขากลับครับผม อันนี้เราก็จะเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะครับทั้งน้ำมันเบรกไล่น้ำมันเบรกใหม่นะครับเปลี่ยน เครื่องท้ายนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเจอกันขากลับ อ้อ ลืมเล่าให้ฟัง นี่พี่ป๊อปนะครับวันนี้ขี่โกวิงมาเดี๋ยวผมจะ สอนโกวิงพี่ป๊อปไปนะครับไปกินข้าวกันแล้วก็จะไปที่แพนด้าราชพฤกษ์ครับผม พูดถึงโกวิงโกวิงก็มา <laughs> ขึ้นไงวะพี่เหยียบอันนี้ก่อนใช่ไหม ไปนะ อึบ อ่ะ โอ้โหเฮียโคตรสบายเลยอะ โอ้โทษพี่ผมเอียง นั่งหลังสบายมากอ่ะขอบอก มาวันนี้เลยเถิดมาเจอกันหลายคนเลยครับผม <laughs> ทุกคนอยู่ในทริปเขาค้อแฟตบอยของผมหมดเลย โอเค ไป กินข้าวต่อครับ เรียบร้อยกลับบ้านครับผม ใช่ นี่ใส่แฮนด์เยื้องมาแล้วนะครับ เออดูใกล้ใกล้แขนใกล้ใกล้ตัวขึ้นครับ น่าจะ ขี่แล้วคุมง่ายขึ้นครับผม นี่พี่ป๊อปขี่ตามหลังมา สวัสดี ขี่ง่ายขึ้นเลย เดี๋ยวเอาชิวลงก่อน ขี่ง่ายขึ้นทันทีเลยครับผม แต่ความรู้สึกผมว่าตอนนี้ผมมันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่นะว่าแฮนด์มัน อยู่สูงนิดนึงครับผม <laughs> ยังไม่ค่อยชินกับความสูงของแฮนด์เท่าไหร่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเอง ขอให้มีความสุขกับอากาศเย็นของประเทศไทยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride. Love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming at the top. Hope it never stops. We could do it all over. Thrill is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh, so incredible one time. Gotta let it go tonight. Wanna know what it feels like? Yeah. We going up, we take it down. Let's spice it up, baby.